สวัสดีครับ จะพามาดูฟักทองที่งอกเองโดยธรรมชาติ มันอยู่ตรงใกล้ๆที่ผมล้างผักพอดี วันนั้นมาผ่าฟักทองเก็บเมล็ดนี่แหละครับ เมล็ดน่าจะร่วงลงมา แล้วผมเห็นลักษณะลูกคือมันไม่เหมือนฟักทองแป้นทั่วไป ฟักทองแป้นมันจะมีร่องลึกร่องหยักลึกนะครับ แล้วก็ผิวขรุขระอ่ามาดูใกล้ๆครับ จะตัดวันนี้เลย เอาไปทำแกงฟักขายนะครับ เนี่ย ผิวจะเรียบ แล้วก็ร่องตรงเนี้ยไม่ลึกนะครับ ผมว่าปอกเปลือกง่ายกว่าฟักทองแป้น หรือฟักทองลายข้าวตอกทั่วไปที่มีผิวขรุขระมากกว่า แล้วก็ร่องลึกกว่า เกิดจากการที่ผมเอาเกสรไปผสม เกสรต้นขั้วเกสรตัวเมียนั้นเป็นเกสรฟักทองแป้น แล้วผมก็เอาเกสรของฟักทองหยดน้ำผึ้งกับฟักทองกระโถนเอามาผสม ฟักทองกระโถนกับฟักทองหยดน้ำผึ้งก็จะมีลักษณะผิวที่เรียบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนฟักทองแป้นก็จะเป็นลูกลักษณะอย่างนี้ แต่เขาจะมีผิวขรุขระมากกว่า แล้วก็ร่องลึกนะครับร่องแบบนี้ ก็เลยได้มาเป็นลูกนี้ พอได้ลักษณะอย่างนี้ผมก็จะลองเก็บพันธุ์เอาไว้ปลูกต่อ ถ้าลูกเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วรสชาติดี ก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันดี มันคล้ายๆฟักทองญี่ปุ่น ทำกับข้าวก็จะต้องดูก่อนว่ารอบเนี้ยครั้งแรกทำกับข้าวว่าจะรสชาติเป็นอย่างไร แต่ผมมั่นใจว่าเนื้อแน่น เนื้อหนา รสชาติดีแน่นอน ดูจากสีเปลือกนะครับ ฟักทองดูจากสีเปลือกนี่รสชาติดี แล้วก็ที่เป็นเอกฉันท์ไม่ใช่แค่ลูกนี้ลูกเดียวนะครับ นี่ลูกนี้ อันนี้เพิ่งติดปลายเครือ เนี่ย ลักษณะจะคล้ายๆกันเลยนะครับ เนี่ย ผิวจะไม่ขรุขระมาก แล้วก็ร่องไม่ลึกมากนะครับ แต่ลูกนี้ก็จะเบียดเบียดเบี้ยวๆหน่อย เพราะเป็นลูกปลายเครือไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ลูกเนี้ยผมว่าสวย ถ้าไปอยู่หน้าแผงที่ไปขายผักผมว่าสะดุดตาคนซื้อแน่นอน เดี๋ยวจะลองปลูกในรุ่นต่อไปว่าจะกลายพันธุ์หรือไม่นะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปอีกหรือไม่ เดี๋ยวก็จะเก็บเม็ดลูกนี้แหละไปปลูกต่อ แต่จะปลูกในช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ปลูกไม่ได้แล้ว อากาศร้อน แล้วก็ไม่มีโอกาสโตแน่นอนนะครับ ก็จะให้ดูฟักทองที่ผมผสมพันธุ์ได้ อาจจะไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะครับ แต่มันมีความพิเศษของมันอยู่ ลักษณะของมันที่ไม่เหมือนฟักทองทั่วๆไปนะครับ คนทำกับข้าวบอกให้ผ่าเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูน้ำหนักก่อนว่าลูกเนี้ยน้ำหนักกี่กิโล ผมว่าเกือบเกือบสองโลแน่นอนนะครับ เพราะว่าเนื้อแน่น โลเจ็ดขีดพอดีครับ ลูกกำลังพอเหมาะทำกับข้าวได้ โอ้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เนื้อไม่ค่อยหนา เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย ปลูกธรรมชาติมันงอกของมันเองก็ลองปล่อยเอาไว้ดู แต่ก็ถือว่าได้เม็ดเยอะด้วยนะครับ แต่เนื้อสีสวย เคาะดูข้างนอกก็นึกว่า เนื้อจะแน่น แต่ก็พอกินได้ เดี๋ยวจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ เม็ดถือว่าสมบูรณ์เลย ลูกก็แก่แล้ว